สวัสดีค่ะ พี่พี่ FC ทุกท่านค่ะวันนี้กลับมาพบกับน้องดานะคะที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดาค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถตัว 4 ประตู Ranger ตัวรุ่นสปอร์ตค่ะคันนี้เป็นสปอร์ตบวกแพ็กเกจค่ะตัวนี้ราคารถอยู่ที่ 984,000 บาทนะคะตัวบวกแพ็กเกจเทคโนโลยีนะคะก็บวกเข้ามา 60,000 บาทนะคะก็จะเป็นราคารถ 1,044,000 บาทค่ะน้องดามาพร้อมกับโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% นะคะหรือพี่ๆจะเลือกเป็นส่วนลด 100,000 บาทน้องดาก็มีแคมเปญตัวนี้ให้ด้วยนะคะหรือจะเลือกฟรีชุดแต่งเต็มก็เลือกได้เลยมีหลากหลายโปรโมชั่นลูกค้าสามารถติดต่อหาน้องดาตามเบอร์ 084-084-9644 ได้เลยน้องดาพารับชมรถคันนี้กันเป็นสีขาวบวกแพ็กเกจนะคะก็ตอนนี้ลูกค้าตามหารถกันเยอะมากที่อื่นไม่มีแต่ที่นี่มีรถพร้อมส่งมอบกันเลยค่ะเดี๋ยวพารับชมกันเลยนะคะ คันนี้ก็เริ่มต้นกันที่แรกเลยนะคะก็ตัวนี้เนี่ยลูกค้าให้น้องดาเปลี่ยนแปลงชุดหน้านะคะเป็นชุดหน้าของตัว Raptor นั่นเองค่ะชุดหน้าของตัว Raptor จะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็ จะมีส่วนการแปลงชุดหน้าที่เป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่ของตัว Raptor เลยนะคะลูกค้าสังเกตเห็นว่าถ้าเปลี่ยนกระจังหน้าในตัวรุ่นทั่วไปนะคะที่ไม่ได้ใส่ชุดหน้า Raptor เนี่ยกระจังหน้าจะเล็กกว่านี้นะคะอันนี้จะเป็นชุดหน้าที่แปลงแล้วก็จะเป็นฟอนต์ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะก็จะเป็นแผงรังผึ้งที่กว้างระบายความร้อนได้ดีแบบนี้ค่ะแล้วก็ชุดหน้ากันชนด้านหน้าเป็นสีตัวดำด้านเหมือนกันนะคะเหมือนกับตัวฟอนต์ก็ FORD เลยนะคะแคร้งด้านล่าง เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะแล้วคันนี้ตัวบวกแพ็กเกจเทคโนโลยีก็จะมี กล้อง 360 องศามาให้แล้วนะคะที่ตัว ด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์กล้องด้านตัวกล่องเซ็นเซอร์ด้านหน้าก็มีอยู่คงเดิมนะคะที่เพิ่มเติมเข้ามาเซ็นเซอร์การเตือนการชนทั้งหน้าและก็หลังนะคะที่เราบวกแพ็กเกจเข้ามานะคะ เนี่ยค่ะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า LED Multi Reflector นะคะตัวนี้ก็จะเป็นไฟวิ่งกลางวันมาให้แล้วค่ะด้านบนเป็นสกู๊ปของตัวรุ่น Raptor เองเลยนะคะก็จะเหมือนกับตัว Raptor เราก็จะติดตั้ง ทั้งสองฝั่งให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะก็แจ้งได้ถ้าพี่ๆชอบเป็นสกู๊ปแบบนี้หรือสกู๊ปทรงเตี้ยทรงฟิตมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ ประกอบต่อไปชิ้นของตัวชุด Raptor ก็จะมีคิ้วล้อแบบนี้ค่ะ เป็นคิ้วล้อของตัว Raptor ขนาดเรียบแบบนี้นะคะแม็กเป็นตัวแม็กเดิมขอบ 18 ของตัวรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ ตัวเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนะคะ กระจกมองข้างเป็นสีกาไฟนั่นเองค่ะ มีกล้อง 360 องศามาให้ มี blind spot แจ้งเตือนมุมอับมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้กุญแจเป็นประตูแบบ smart keyless มาให้ด้วยค่ะ ฟิล์มคันนี้น้องดาติดตั้งเซรามิกรับประกันให้ 10 ปีนะคะ มีบันไดมาให้เรียบร้อยแล้ว ภายในน้องดาเลือกติด scuff plate นะคะ ให้กับลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ ป้องกันรอยนะคะในการ แบบขึ้นรถนะคะ แล้วก็ตัวนี้สปอร์ตเราก็จะมีไฟหน้าออโต้มาให้ แล้วก็ปุ่ม push start มีมาให้แล้วนะคะ cruise control มีมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ คันนี้ลูกค้าเลือกอัปเกรด ที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้ อัปเกรดมีอะไรเพิ่มเติมภายในบ้าง เป็นหน้าจอตรงกลางขนาด 12 นิ้วขนาดใหญ่นะคะ ที่อัปเกรดเพิ่มเข้ามานะคะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ทั้งเสียบสายไร้สาย Ford Pass แท่นชาร์จไร้สาย เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะ เบรกมือไฟฟ้านะคะตัวนี้นะคะ แล้วก็ปุ่มเปิดปิดการพวกเตือนการเตือนป้องกันการลื่นไถลต่างๆ ก็มีมาให้นะคะ ตัวนี้ก็เบาะเป็นเบาะของตัวรุ่นสปอร์ตเองเลยนะคะ ก็จะมีสกรีนคำว่าสปอร์ตที่ตัวเบาะนะคะ แบบนี้ค่ะ cruise control มีมาให้ ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีมาให้นะคะ แล้วก็ไฟหน้าออโต้มีมาให้ด้วยนะคะ ก็ความปลอดภัยมีทั้ง ABS EBD พร้อมป้องกันการพลิกคว่ำ HLA มีมาให้ครบถ้วนเลยค่ะในตัวรุ่นนี้ ถุงลมมีมาให้ 6 ตำแหน่ง 6 จุดเหมือนเดิมเช่นกัน ตอนหลังเป็นเบาะหนังนะคะเหมือนกันค่ะแบบนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังมาให้มีช่องเสียบไฟมาให้นะคะ ช่องไว้แบบเสียบไฟต่อตัวเสียบบุหรี่มาให้นะคะ รองรับ ISOFIX มาให้เรียบร้อยเลย คันนี้ด้านหลังนะคะ ก็จะติดสติกเกอร์เป็นเหมือนตัว Raptor เลยนะคะ ก็จะเป็นสีตัดกันสีเทาสีดำนะคะตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาว ด้านหลังเป็นคิ้วล้อของ Raptor นะคะ แล้วก็บันไดเหยียบปีนสัมภาระหยิบด้านบนกระบะ liner ค่อนข้างสะดวกสบายนะคะ ไฟท้ายเป็นไฟท้ายของตัวรุ่นสปอร์ตไม่ว่าจะเป็นตัวสปอร์ต 4x2 หรือบวกแพ็กเกจก็จะเป็นไฟ LED ตอนบนอย่างเดียวนะคะ โลโก้อะคริลิกคำว่าสปอร์ตติดสติกเกอร์ด้านท้ายของตัว Raptor กล้องโลโก้ถอยหลังมีมาให้แล้ว ไฟเบรกดวงที่ 3 พร้อมกับตัว นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝาท้ายผ่อนแรงมาให้นะคะ ก็สะดวกสบายในการใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะคะ เตือนกันชนเซ็นเซอร์เตือนกันชนด้านหลังมีมาให้นะคะ แล้วก็กันก็เป็นกันชนเดิมๆของตัวรุ่นสปอร์ตเองเลยนะคะ รอบๆคันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็พี่ๆคนไหนสนใจการตกแต่งชุด Raptor ติดต่อหาน้องดานะคะ ก็มีหลากหลายชุดแต่งให้พี่ๆเลือกเลยนะคะ พร้อมโปรโมชั่นแคมเปญที่ดีเหมาะแบบไหนชอบแบบไหน แจ้งน้องดาได้เลยนะคะ น้องดาปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นให้กับพี่ๆด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ก่อนจะไปฝากพี่ๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องดาด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิว การตกแต่งรถพร้อมโปรโมชั่นในแต่ละเดือนให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านดูด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ